ใหม่เขาเจ้าก็พัก นี่เข้าไปวัดอีกก็ได้ ค่อยๆ งามเนาะเฮือนนี่ แต่อยู่ เฮือนที่บ้านพักเฮือน นี่มันเป็นบ้านพักหมดแล้วบ่ โอ้นี่เฮือนพักอมตะ มันอยู่นี่เอง ยามกลางเว็นคนไปการหมดถนนก็แปลนดีเด้ ยามดึกให้เงาพื้นนะ งามเนาะเฮือนนี่เฮือนเพิ่น น่าจอดรถอยู่หั่น เพิ่นก็คือสิแม่นเพิ่นมีแต่ปรับปรุงทางลุ่มเนาะ นี่ก่อซีมังขึ้นไปแต่ทางเทิงนะ อันนี้นี่เป็นแต่ การค้า โลตัสวิลล่ามันอยู่นี่ คือหนึ่งมัน100ปลายพุ่นวะ ทางนี้ก็งาม แบ่งอยู่สองครัวได้แล้วนี่ คือ duplex นี่ duplex apartment เวลาที่เจริญ มันลงไปนี่ เราบ่ได้พาเขาเข้าไปทางน้ำคานเลยเนาะเพราะว่าเราบ่มีบ่อนไปมันอยู่น้ำคานพวกเจ้าบ่ได้เห็นเทื่อมีแต่ผ่านบนขัวซื่อๆมันไปฮอดนี่คันอยากบ่ขี้คร้านย่างก็อยากย่างลัดลงไป โอ้แต่อีโตนเรา มันมาได้เฉย Ancient Luang Prabang Hotel บ้านโพนทอง โพนหยังโพนเฮือง เมื่อเราพาย่างลงมาแล้วก็ลงไปน้ำคาน ก็ย่างขึ้นไปขึ้นผ่านนั่น ผ่านบนภูหันแล้วก็ห้านตำบักหุ่งอยู่นี่ก็ว่าคันสิย่างไหว ค่อยๆไป ย่างเขาเจ้าบ่เฮ็ดซ้ำติคือบ่เห็นออกมาตาก
ที่เราเข้าไปที่เลยบอก
ฮะ
กินหอมหอมให้มันกินเลย
เนาะ
เป็นต่อ กินแน่แค่แบบหอมแห้ง
นี่ดูสิ ค่อยๆนี่ต่อไปต่อตีนไป <laughs> ย่างต่อตีนไป จะซ่าบ่คันย้านบ่ไหว เรือนหลังนี้ก็งาม เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วติ ย้านเพิ่นเซาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ให้มาตากอยู่นี่แล้วติ ย้ายไปบ่อนใหม่แล้ว บ่เห็นละ บ้านโพนเฮือง
ไม่ขอบคุณ
เซาเฮ็ดแล้ว หมดแล้วเด้โอ้นี่เพิ่นตากอยู่พี่ โอ้เพิ่นบ่ให้มาตากหนทาง เนาะ เพิ่นบ่ให้มาตากหนทางแล้วแต่กี้ตากอยู่นี่เดะ เหลือที่จังนี่บ่อนเพิ่นเฮ็ดนะ
อย่างมันตื่น
นี่ นี่บ่อนเพิ่นเฮ็ดนะ นี่เพิ่นให้เพิ่นตากอยู่นี่ นี่ เพิ่นให้ตากอยู่นี่